I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop.
จาก trailer ที่ผมเปิดให้ดูนั้น ก็จะเป็นอนิเมะสองเรื่องที่มีชื่อว่า Death Note กับ Attack on Titan กันนั่นเอง ที่ผมต้องเปิดเรื่องของสองเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน ก็เป็นเพราะว่ามันเหมือนเอาสองเรื่องนี้รวมกันเป็นอนิเมะที่ผมจะกล่าวถึงนั่นเอง นั่นแหละครับ ผมจะมาเล่าเนื้อความของสองเรื่องนี้ก่อนให้ฟัง อนิเมะเรื่องแรกนั่นก็คือ Death Note เป็นอนิเมะที่ทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายที่ฉลาดมากๆ แล้วก็มีการแบบเหมือนวิ่งไล่จับกันน่ะ ผู้ล่ากับผู้ถูกล่าอะไรอย่างนั้นแหละครับ ส่วนก็เรื่องไททันนั้น ก็เรื่องมันจะกล่าวคล้ายๆกับเรื่องที่ผมจะเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูนั่นเอง ก็ไททันนั้นทุกคนจะอาศัยอยู่ในกำแพงใช่ไหมล่ะ เรื่องนั้นก็เหมือนกัน ก็ต้องอาศัยอยู่ในกำแพง แต่ก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ อืม ก็คือพวกนั้นเขาอาศัยอยู่ในกำแพงใช่ไหม แล้วศัตรูของพวกนั้นก็คืออะไร เราจะไปติดตามกัน ส่วนอนิเมะที่ผมจะมากล่าวถึงนั้น มีชื่อเรื่องว่า The Promised Neverland เรื่องราวก็จะกล่าวถึงเด็กสาวที่มีชื่อว่าเอมม่า เป็นเด็กสาวอายุ สิบเอ็ด ขวบที่อาศัยอยู่ในสถานในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า แห่งเล็กๆชื่อว่า Gracefield House พร้อมอีกเด็ก สามสิบเจ็ด คน ที่นั่นเป็นดังสวงสวรรค์ของเด็กๆ แล้วเด็กๆก็ได้กินดีอยู่ดี เสื้อผ้าเสื้อผ้าสะอาด ได้ความรักจากมาม่าที่ชื่อว่าอิซาเบลล่า และในแต่ละวันนั้นจะมีการทดสอบประจำวัน ซึ่งเอมม่ามักจะทำคะแนนได้เต็ม เช่นเดียวกับเพื่อนอีกสองคนที่มีชื่อว่าเรและโนแมน เหล่าเด็กกำพร้าจะได้รับอนุญาตให้ทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำยกเว้นการออกนอกประตู ซึ่งนอกประตูนั้นจะจะเชื่อมระหว่างเกรทฟิลด์เฮาส์กับโลกภายนอก ในคืนหนึ่ง เด็กกำพร้าที่ชื่อว่าคอนนี่ ที่ที่นี่เขามีความเชื่อว่า ถ้ามีคนมารับไปอุปการะ ก็จะมีคนรับไปเลี้ยงแบบนั้นแหละ แล้วก็จะจากลากัน และคนที่ชื่อคอนนี่นั้นจะได้เป็นลูกบุญธรรม แต่เอมม่าดันไปเห็นตุ๊กตาที่คอนนี่ลืมเข้า ก็เลยจะเอาตุ๊กตานั้นไปให้กับคอนนี่ และไปกับโนแมน เมื่อเดินทางไปถึงประตู พวกเขาก็พบกับ ร่างไร้วิญญาณของคอนนี่ เขาก็เขาก็ช็อกเลยนะครับ ตอนนี้ แล้วพวกเขาทำตุ๊กตาตก จนพวกนั้นมันได้ยินเข้า พวกนั้นมันก็เลยออกมาดู จนทั้งสองคนได้รู้ว่าที่นี่ไม่ต่างจาก ฟาร์มมนุษย์ที่คนเลี้ยงมนุษย์เพื่อให้ปีศาจกิน และอิซาเบลล่าก็ยังทำงานให้กับพวกปีศาจ และโนแมนกับเอมม่าเขาเลยตัดสินใจ ที่จะหนีออกจากแกฟฟิลด์เฮาส์จึงร่วมมือกับเลเพื่อวางแผนที่จะหนีจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าแห่งนี้ แล้วก็ช่วยเหลือเด็กทุกคนหนีออกไปให้พ้น ทุกคนว่าอนิเมะเรื่องนี้มันน่าดูหรือเปล่าล่ะ จากที่ผมกล่าวมาข้างต้น ก็สามารถไปดูได้อย่างถูกลิขสิทธิ์ที่แอปที่แอป QIY หรือชื่อของมันชื่ออ่า ไอ ซี อี นั่นแหละครับ ก็ไปดูกันได้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อยากให้ทำอีก ก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็สวัสดีครับ
Okay, uh, alright, okay. Back. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Back. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.